แมวดื้อของคนโหดตอนที่ยี่สิบเก้าความทรงจำสีจาง ผมหล่อตั้งแต่เด็กเลยว่าไหม แบงค์เอ่ยขึ้นพลางมองไปยังกรอบรูปถ่ายของตัวเองในมือของเฮียมัน ไม่ มึงไม่หล่อ อ้าวเฮียทำไมพูดงี้อ่ะ มึงไม่หล่อแต่มึงน่ารักต่างหากเล่า แบงค์ทำท่าจะงอแงใส่คนพี่ แต่พอเห็นเฮียมันพูดแบบนั้น กลับกลายเป็นว่าเขินแทนซะงั้น น่ารักอะไรเล่าผมเปล่า จำเด็กคนนี้ได้ไหม แบงค์มองดูรูปของเด็กหนุ่มตัวสูงที่ยืนถ่ายรูปข้างๆตัวเองในวัยเด็กพลางส่ายหัว ไม่อ่ะ คงเป็นลูกเพื่อนของคุณแม่มั้ง แต่เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แบงค์หยุดพูดพลางมองดูเด็กในรูปสลับกับเฮียมัน อย่าบอกนะว่าเด็กในรูปคือเฮียน่ะ ใช่ กูเอง ตอนแรกกูก็แปลกใจ ว่าทำไมกูถึงรู้สึกคุ้นเคยกับบ้านมึงจัง แต่พอเห็นรูปนี้แล้ว ถึงรู้ว่าตอนเด็กกูเคยมาที่นี่ แถมมึงก็คือเจ้าลูกแมวตัวนั้น วินเอ่ยตอบกลับพลางยิ้มเอ็นดูให้น้องก่อนหันไปวางรูปไว้ที่เดิม นี่เฮียเห็นผมเป็นลูกแมวตั้งแต่เด็กเลยเหรอเนี่ย ก็ใช่นะสิ ไม่งั้นกูคงไม่ชอบมึงตั้งแต่แรกเห็นหรอก แบงค์เริ่มรู้สึกร้อนเผาขึ้นมาที่ใบหน้าอีกครั้ง เมื่อจู่ๆเฮียมันก็พูดว่าชอบเขาขึ้นมาอย่างง่ายดาย แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังคงถามเฮียมันกลับไป เพราะเขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าเฮียมันบอกชอบเขาตั้งแต่แรกเจอน่ะ ตอนไหนกันแน่ เฮียหมายถึงชอบตั้งแต่เจอผมที่ร้านขนมตอนไปช่วยงานน่ะเหรอ เปล่า กูชอบมึงก่อนหน้านั้นหลายเดือนแล้ว ตอนไหนน่ะ แบงค์เอียงคอถามยังงงๆ เพราะเขาจำได้ว่าเขากับเฮียวินเจอกันตอนแรก ตอนที่แสนดีชวนให้เขาไปช่วยเสิร์ฟที่ร้านของเฮียมันไม่ใช่หรอ ไปเดินเล่นริมทะเลกันหน่อยไหม วินเอ่ยขึ้น พลางคว้าจับแขนของน้องเดินออกจากบ้านไป มุ่งตรงลงไปยังชายหาดที่ค่อนข้างเป็นส่วนตัว เนื่องจากเป็นพื้นที่บริเวณรีสอร์ทของครอบครัวแบงค์ ซึ่งส่วนมากก็จะมีแค่แขกที่มาพักในรีสอร์ทเท่านั้น ที่จะลงมาเล่นน้ำหรือเดินเล่นแถวนี้ เฮียยังไม่บอกผมเลย ว่าเฮียเจอผมครั้งแรกตอนไหน วินดึงแขนน้องให้นั่งลงข้างๆ ใต้ต้นมะพร้าว มองออกไปยังน้ำทะเลสีฟ้าสดใสที่กำลังสาดซัดเข้ามายังพื้นทราย ถ้าเป็นตอนโตก็เป็นตอนที่มึงขนของย้ายเข้ามาอยู่ที่คอนโดครั้งแรกมั้ง ความน่ารักสดใสของมึงทำให้กูประทับใจ และคิดว่าชอบมึงตั้งแต่ตอนนั้น แต่พอมารู้ว่ามึงคือลูกแมวน้อย ที่กูเคยเจอตอนเด็ก กูว่าบางทีกูคงชอบมึงตั้งแต่ตอนเด็กแล้วมั้ง แบงค์นั่งทำตาใส จ้องมองเฮียมันเล่าด้วยความรู้สึกจักจี้หัวใจนิดๆไม่คิดว่าการโดนบอกว่าถูกชอบตั้งแต่เด็กมันจะทำให้รู้สึกดีแบบนี้ว่าแต่อะไรที่ทำให้เฮียมันชอบเขาตั้งแต่ตอนเด็กเป็นเพราะท่าทางเหมือนแมวของเขาหรอ ทำไมเฮียถึงชอบผมอะเพราะผมเหมือนแมวหรอ วินเอื้อมมือไปจับมือน้องมากุมไว้พลางเอ่ยขึ้น นั่นก็อาจจะใช่ แต่ที่กูชอบมึงเป็นเพราะตัวตนของมึง ความเป็นคนที่มักห่วงใยคนอื่นของมึง แม้กระทั่งลูกแมวที่พลัดหลงกับแม่ของมัน แบงค์เอียงคอให้กับคำพูดของเฮียมันไม่ค่อยเข้าใจในคำที่อีกฝ่ายพูดเท่าไหร่นักและดูเหมือนเฮียมันจะรู้ถึงได้พูดขึ้นอีกครั้ง ตอนนั้นมึงยังเด็กมึงคงจำไม่ได้แต่กูน่ะ จำได้ดีเลยล่ะตอนกูมาบ้านมึงตอนนั้นกูก็ได้เจอกับเด็กน้อยตัวขาวแก้มแดงเดินร้องห่มร้องไห้ขี้มูกโป่งเข้ามาในบ้านขอให้แม่ไปช่วยลูกแมวที่ติดอยู่บนหลังคาเพราะกลัวว่ามันจะหิวนมเหมือนตัวเองเลยทำให้กูประทับใจน่ะ วินเล่าไปก็ยิ้มไปให้กับเรื่องราวในอดีตที่ยังคงเป็นภาพเลือนลางสีจางในความทรงจำ เฮียชอบแมวเหรอถ้าเฮียชอบแมวทำไมไม่หามาเลี้ยงล่ะ แบงค์อดที่จะถามไม่ได้เพราะดูเหมือนเรื่องราวของเขาและเฮียมันมักจะมีเจ้าหน้าขนขี้อ้อนจอมซนอย่างแมวมาเกี่ยวข้องตลอดจนอดคิดไม่ได้ว่าถ้าเฮียมันชอบแมวทำไมถึงไม่หามาเลี้ยงล่ะ ไม่ละ กูมีมึงเป็นแมวคนเดียวก็พอแล้ว ไม่อยากจะแบ่งความรักไปให้กับอะไรอีก คำตอบทีเล่นทีจริงของเฮียมันทำเอาแบงค์ต้องตีแขนเฮียมันเบาๆเพื่อแก้อาการเขินของตัวเอง อย่าทำเป็นเล่นนะเฮียขอเหตุผลจริงๆทำไมถึงไม่อยากเลี้ยงแมวน่ะ วินนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนถอนลมหายใจออกมาแล้วเริ่มเล่าในสิ่งที่เขาไม่เคยเล่าให้ใครฟังแม้กระทั่งพ่อแม่ของตัวเอง คงเพราะความรู้สึกผิดน่ะเลยไม่อยากเลี้ยง รู้สึกผิดหรอ แบงค์ทำตาใสถามกลับ ใช่รู้สึกผิด เพราะตอนเด็กๆกูเคยอยากเอาแมวจรจัดมาเลี้ยงแต่ก็ไม่กล้าขอพ่อแม่เพราะนิชาแพ้ขนสัตว์เลยแอบเอาอาหารไปให้มันจนกระทั่งวันหนึ่งกูเอาอาหารไปให้มันแล้วไม่เจอถึงได้รู้ว่ามันโดนรถชนตายก่อนหน้าที่กูจะไปถึงแค่นิดเดียวเอง ทำให้กูอดโกรธและโทษตัวเองไม่ได้ว่าถ้าเอามันกลับมาบ้านสร้างห้องดีๆให้มันมันก็คงไม่ตายแบบนี้ตั้งแต่นั้นมากูเลยไม่คิดจะเลี้ยงสัตว์ชนิดไหนอีกเพราะรู้สึกว่า ถ้าไม่สามารถดูแลให้ดีได้ก็ไม่ต้องเลี้ยงหรือพัวพันกับมันตั้งแต่เริ่มแรกจะดีกว่า วินพูดออกไปตามความรู้สึกของตัวเอง เพราะเขาคิดอย่างนั้นจริงๆ ว่าถ้าหากตัวเองไม่มีเวลาไม่สามารถจะดูแลสัตว์เลี้ยงได้ ก็ไม่ต้องเลี้ยงตั้งแต่เริ่มแรกจะดีกว่า เพราะถ้าเอามาเลี้ยงแล้วไม่สามารถดูแลได้ก็ไม่ต่างอะไรกับการเอามันมาทรมาน โอ้โอนะคะเฮีย เสียงปลอบโยนแบบเด็กๆจากเจ้าแมวน้อยทำให้วินหลุดหัวเราะออกมาก่อนคว้าน้องเข้ามากอด ความจริงเขาไม่ได้อะไรกับเรื่องที่ผ่านมานานแล้วหรอก แต่ในเมื่อน้องมันอยากจะปลอบ เดี๋ยวเขาจะให้ปลอบ จูบปลอบขวัญกูหน่อยสิ บ้าเหรอเฮีย นี่มันไม่ใช่ในห้องนะ จูบไม่ได้หรอก ไม่ใช่ในห้อง แต่ก็ไม่มีใครแถวนี้ซะหน่อย จูบปลอบขวัญกูนิดเดียวเอง วินพูดขึ้น ทั้งทำปากจูยื่นไปข้างหน้า จนใกล้กับปากน้อง แบงค์ถึงขั้นเกรงตัว แล้วหันซ้ายหันขวาดูว่ามีใครอยู่แถวนี้ไหม เมื่อไม่มีใครจึงหันกลับมากดจูบเร็วๆทีหนึ่งลงบนกีบปากของเฮียมัน จุ๊บ วินอมยิ้มให้กับเจ้าลูกแมวที่ผะจูบออกไป ก่อนเป็นฝ่ายคว้าท้ายทอยของน้องไว้ แล้วกดจูบลงบนกีบปากบางอีกครั้ง ทั้งสอดแทรกลิ้นร้อนเข้าไป สำรวจภายในพงปากเล็ก โดยที่อีกฝ่ายไม่ทันตั้งตัว ปากหนาออกแรงขยับดูดดึงขบกัดเบาๆ ตรงกีบปากบาง ก่อนส่งลิ้นร้อนไปพัวพันกับลิ้นเล็กอีกครั้ง ฉกฉวยลมหายใจของอีกฝ่าย จนหนำใจถึงได้ยอมถอนริมฝีปากออกไป เฮียทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวคนอื่นก็เห็นหรอก เจ้าแมวน้อย ยกกำปั้นขึ้นทุบไปที่อกของคนพี่ไม่แรงมากนัก ก่อนลุกขึ้นแล้ววิ่งกลับเข้าไปในบ้าน ปล่อยให้วินมองตาม แล้วหัวเราะขบขันเบาๆ พลางลุกขึ้นเดินตามน้องเข้าไป แบงค์ที่ตอนนี้มีเพียงแค่ผ้าเช็ดตัวผืนเดียว เดินออกมาจากห้องน้ำ ทำหน้างอนใส่คนบนเตียงที่อาบน้ำก่อนเขาไปแล้ว มองอะไรเฮีย เห็นของสวยๆงามๆ ก็ต้องมองเป็นธรรมดาเปล่าวะ วินตอบทั้งลุกขึ้นจากเตียง เข้าไปประชิดตัวน้องอย่างรวดเร็ว เฮียปล่อย อยากกอดอะ ตั้งแต่มาที่นี่ยังไม่ได้กอดมึงเลยนะ วินพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงติดจะอ้อนเล็กน้อย ทั้งเกยคางไว้บนไหล่ของน้อง ไม่ได้ คุยกันแล้วไงว่าจะไม่ทำที่นี่ แบงค์พูดถึงข้อตกลงที่ทั้งสองคนเคยคุยกันก่อนที่จะมาที่นี่ เพราะมันคงไม่เหมาะสมเท่าไหร่ที่จะมาทำอะไรที่บ้านของเขา และนั่นทำให้วินต้องพ่นลมหายใจออกมา ก่อนปล่อยน้องให้เป็นอิสระ แม่ง เดี๋ยวกูพามึงกลับพรุ่งนี้เลยดีไหม แบงค์ส่ายหัวให้กับอาการหัวเสียของเฮียมัน ก่อนเดินเลี่ยงไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วกลับขึ้นไปนอนบนเตียงกับเฮียมัน พลางสวมกอดร่างหนาไว้หลวมๆ อย่างงอนสิเฮีย นี่ไงผมมานอนกอดแล้ว กูไม่ได้หมายถึงกอดแบบนี้ ไม่เอาไม่งอแงนะครับ เด็กชายวินจอมขี้เอาแต่ใจ ใครเด็ก วินพูดทั้งกระชับวงแขนกอดน้องให้แน่นขึ้น เดี๋ยวกลับคอนโดเมื่อไหร่จะยอมให้กอดในแบบความหมายของเฮียนะ มึงแม่ง จะทำตัวน่ารักไปถึงไหนเจ้าแมวน้อย วินส่ายหัวเบาๆ ทั้งกดจูบลงบนหัวทุยของน้อง ก่อนค่อยๆหลับตาลง ในใจก็พลางคิดกลับคอนโดเมื่อไหร่ จะจับฟัดให้จมเตียงเลยคอยดู